มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย นางจีเจอแล้วค่ะทุกคน
เห็ดข่าบ่รึเห็ดอิหยัง
นี่ ไปหาเห็ดอีกแล้วพี่น้องหมองเก้าหมองเดิม วันนี้วันที่ยี่สิบแปดใช่ไหม
เจ็ด
ยี่สิบเจ็ดบ่มื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดบ่พุ่ม
ยี่สิบเจ็ด
วันที่ยี่สิบเจ็ดโอ้ย ได้คือเก่าหมันคือเก่าพี่น้อง
มันมีมีดตัดอยู่ไหน
เอ้อ
มันมีมีดตัดอยู่ไหน
หมัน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 
ไม่ได้อ่ะ
เมื่อยไปกับไอ้ปุ๋ยกับแม่ นี่เด้พี่น้องเฮ็ดดิน เฮ็ดทาน เฮ็ดกอ เฮ็ดคาพี่น้องสารพัดเฮ็ดมือนี่ก็ได้อยู่เด้อได้แกงอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยมาจนเมื่อยแอเล่คุณได้อีกแล้วพี่น้องมานมานมานวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเจ็ดนะคะ นางจีไปหาเห็ดกับคุณแม่แล้วก็น้องปุ๋ยสามคน
ออกแม่ไปเรียกเห็ด
ยืนข้างๆแม่จานเออ
เอาไหนเนาะ
เอาไหนเนาะ
นี่ขี้ดินอ่ะ เอ้าหนูไม่รู้จักเลยอ่ะ
เออหนูไม่รู้จักเลยอะ
อ่ามันจะขี้ดิน
เออ มันมีขี้ดิน
อ่า
สโนว์ก็เฮ็ดเป็นบ่
อ่า
ฮะสโนว์ก็เฮ็ดเป็นบ่
นี่ไงเจเร็ว
อย่าไปเฮ็ดได้อลูกเด้ออย่าไปจับเอาเอาเอางานี่ออก
เอาอันนี้เอาให้หน่อยหนูให้โมทนา
เฮ้ยเอามามา
หนูเฮ็ดบ่ถนัด
เอาเงินเยอะมา
หนูเฮ็ดบ่ถนัด
ไปเปลี่ยนพวงกุญแจไหม
ของน้อง
มันเพิ่งเอาของแม่มา
ไม่ได
อืม
ไป้เปลี่ยนพวงกุญแจไหมมันดับแล้ว
เดี๋ยวกัน
ไปยามใดก็ได้บ่แม่ ได้ก็ได้พ่อมาเฮ็ดแกงกินเนาะแม่เนาะบ่ได้ว่าได้มาพ่อขายแกงกิน
แม่เอานี่กันไหม แม่เอานี่
บ่ได้หามานั่นเนาะหามาแกง อย่าไปปาดเถอะลูก
เอาเอาขี้ดินออกเบิ้งเนี่ยขี้ดินเหมือนขี้เลย
<laughs> สโนว์ทำอะไรเนี่ย อยากจะช่วยระวังมันเละนะลูกมันเละ
อันนี้เหมือนขี้เลย
บายบ่เป็นมันมนเด้อเห็ด
เหรอ เออ มันเละนะลูก
เห็ดบายบ่เป็นมันมนเด้
ค่อยๆค่อยๆบาย นี่แล้วได้เนาะโอ้นี่ ดอกใหญ่ๆสิเห็นบอกข่อยได้แม่พุ่นเออเห็ดกอ
ตกง่ายๆเหรอ
ใช่นี่ไงโอ้ดอกใหญ่ๆสวยๆ
มันป่าได้นิดหน่อยเนี่ย
อืม หนูปาดได้นิดหน่อยสโนว์ก็ช่วยแม่จ๋าเราแม่จะไม่ต้องพูดจับจับเถอะบัดนี้เอา
เอว
เอาเอาเอา
อันนี้เฮ็ดหยัง
ไม่รู้มึงไม่ไป
ฮอดบ้านแล้วก็มาตัดขาแล้วก็ไปแช่เกลือ
เอามีดกันนะเอามีดกัน
โอ้ไหน เห็ดอะไร
เฮ็ดไงค่ะ
ดอก เห็ดใหญ่ค่ะ เออโอ้เออ
เห็ดละโงกโอ้เห็ดอันปวก
เห็ดปวก
เฮ็ดปัวค่ะ
เห็ดปวกค่ะ เห็ดปวกตาบค่ะ
เฮ็ดปัวตาค่ะ
เออ
ผลไงมันขาตัวนี้อีกอันหนึ่งนะคะ
เออมัน มันหายไปครึ่งหนึ่ง แมงมันกิน
แม่
ตัดมัน
อาทิตย์
ค่ะ แมงมันกินค่ะหายไปครึ่งหนึ่ง
อาทิตย์หน้าแม่จะไปนอนคุณอยู่บ่
แม่แม่หนูจะให้แม่จ๋า
อืม
อืม
แม่
ฮะ
อืม ไปหาเห็ดมากก็กินไอศกรีม กินไอศกรีมอ่ะ Cheers Cheers
เอามีเดียดิ
อืม
เดียลาปากเอ้ยอะฮะฮะ
อืม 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 เอ้า <laughs> มากัดของกันใช่ปะใช่ปะอืม
ไม่ได้ไม่ให้แบบนี้กิน
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
เราเห็นหนูกันจากตามนะ
บ่า
เอ้า
อืม